เขาเรียกว่า DJ Effect
มีเอฟเฟกต์
ที่จะสามารถ assign เข้ามาเพื่อที่จะกดเสียงเอฟเฟกต์
ใช่
เพิ่มอรรถรสให้เพลงได้อีก
ใช่ผมแป๊วแป๊วแป๊วจุ๊จุ๊จู้ ฮู้ฮู้
ออกเสียงนี้เลยนะ <laughs> โอเค
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้า Audiocity ครับ
วันนี้ครับ
ผมมา
ถึงคิวของ
JBL ที่รอคอยกันมานานแสนนาน
ใช่ครับเป็น JBL Party Box เป็นรุ่น
ใช่ 310เนี่ย
310
Party Box
Party Box 310
310 ยี่ห้อ JBL
ใช่
ใช่จุดเด่นของเขาเนี่ยมีไฟ light show ด้านหน้าแล้วก็แฟล่ชบนล่างซ้ายขวาแต่สามารถปิดได้ด้วยแฟลช
ใช ใช่ครับเป็น ใช่เหมือนแบบไว้เพิ่มสีสันให้กับงานปาร์ตี้นั่นเอง
สีสันใช่ ครับผมมีทั้งแฟลชแล้วก็มีไฟ
อ่า
light วงกลมแฟลชอยู่บนนี้บนนี้บนนี้แล้วก็นี้
ครับ
แล้วตัวเนี้ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร DJ Controller ได้ด้วยนะครับเป็นปุ่มกด DJ Controller สามารถ control ผ่านแอปโทรศัพท์มือถือได้ด้วย
อ่า ใช่ก็คือมันมีเหมือนปุ่มเขาเรียกว่า DJ Effect
มีเอฟเฟกต์
ที่จะสามารถ assign เข้ามาเพื่อที่จะกดเสียงเอฟเฟกต์
ใช่
เพิ่มอรรถรสให้เพลงได้อีก
ใช่ผมแป๊วแป๊วแป๊วจุ๊จุ๊จู้ ฮู้ฮู้
ออกเสียงนี้เลยนะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกเลยครับคุณนัทวัสดุเนี่ยของเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนพลาสติกถูกไหมฮะ
ครับ ครับ อืมใช่ครับ
เป็นพลาสติกแล้วก็คือด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีจุกยางมาให้ด้วยนะครับ4จุดเหมือนแบบว่าเราสามารถนอนได้ด้วย
อืม อืม
นอนอย่างนี้ นอนอย่างนี้ก็วางได้ทั้งสองฝั่งเลยครับคือมันมีด้านข้างสองฝั่งด้านข้างนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของเขาก็คืออันนี้สามารถเข็นไปไหนมาไหนได้นะครับเช่นมีล้อตรงนี้มีล้อแล้วก็มีมือจับนี่กดลงไปนะครับคือกดลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมามันจะเด้งขึ้นมาใช่
อ๋อ ครับ อืม อ๋อกดแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเลยอ๋อ
ตรงนี้ก็คือเป็นที่จับถ้าสมมุติจะเก็บเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นนะถ้าจะเก็บเนี่ย
ครับ จับไปลากนั่นเอง อืม
เราก็ต้องบีบตรงท่านมือมัน
ครับ
ใช่บีบปุ๊บแล้วก็เก็บใช้ไม่ใช่ดันลงไปเลยนะหักนะผมบอกก่อนด้วยระวังหักด้วยนะครับค่อยๆใช่
อ๋อ ก็คือเขาเน้นแบบพกพาเลยอะแบบ พาไปในงานปาร์ตี้พกพาไปสังสรรค์ได้เลยสบายๆครับ
ใช่คือลากไปได้ สมมติคือออกไปเที่ยวปาร์ตี้ข้างนอกเขาก็ทำมาเพื่อให้ลากไปได้
ครับ
ใช้ลากจูงใช้ง่ายใช้งานสะดวก
ดูด้านหลังนิดนึง คือตรงนี้อยากให้ดูอะไรมันเหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็น
ซับคือ
ที่ระบายซับอ่ะเออ
ระบายซับใช่คือลมมันจะตีออกมาทางนี้นะครับ
ใช่ครับก็
ดีไซน์สวยใช่ดีไซน์สวยแล้วก็แบบเป็นรูใหญ่นะเท่าฝ่ามือตรงนี้ก็เป็นที่เสียบสาย
ครับ
AC power
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็ไว้จ่ายไฟหรือไว้ใช้ไฟใช้ไฟ
ใช่ไว้ชาร์จไฟใช่ไว้ชาร์จไฟอันนี้ก็คือฟังก์ชันเพิ่มเติมคือแงะออกมานะครับตรงนี้ปึ๊บแล้วก็เปิด
ครับ
มีอะไรบ้างครับคุณนัทไหนบอก
จะเป็นช่องเสีย บไมค์นะครับก็คือเสียบไมค์สายได้หรือว่าเสียบกีตาร์ก็ได้ครับ
ใช่
ก็คือใน Input 2เนี่ยนะครับจะมีให้สวิตช์เลือกระหว่างเป็นไมค์หรือว่าเป็นกีตาร์ตรงนี้นะครับข้างหลัง
ใช่ ก็ปรับ gain ได้ด้วยนะครับตรงนี้ปรับ gain 2อันเสียบ
ครับใช่ครับ
USB
ใช่
ปรับ volume ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นปุ่ม pair เป็น2ตัว
เป็น TWS ก็คือ True Wireless Stereo ครับ
ก็คือ
pair 2ตัวได้เพื่อเล่นเป็น
ใช่
Stereo
สเตอริโอออกซ้ายขวานะครับ
ครับ ตรงนี้ก็ 12 โวลต์ DC นะครับ อันนี้ก็ชาร์จกับรถยนต์ได้
โอ้ สามารถแบบไปเที่ยวปาร์ตี้คือชาร์จไว้รอในรถได้ด้วย
ใช่ใช่เสียบชาร์จในรถยนต์ได้เลยนะครับ
โอเค ใช่เทียบกับที่จุดบุหรี่นะครับผม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น in out ก็นี่เป็น daisy chain ก็คือจะลิงก์แบบใช้สายก็ได้ ดูด้านบนนิดนึงคุณป้าย
โอเค
เดี๋ยวให้คุณป้ายอธิบายด้านบนนิดนึงครับ
โอเคผมไม่มีปัญหาแล้วเรื่องอะไรพวกนี้อย่างแรกก็มีปุ่มนะครับเป็นปุ่มเปิดปิดครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นสัญญาณบอก
<laughs> อ๋อไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ สถานะ
สถานะของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ใช่ตรงนี้เป็นสัญญาณบลูทูธนะครับนี้เป็นสัญญาณไฟมีทั้งหมด5โหมด
อืม
นะครับผมอันนี้ก็ปรับเพิ่ม Echo สำหรับพวกไมโครโฟนนะครับผม Echo Treble คือเสียงแหลมนะครับ Bass ก็คือเสียงต่ำนั่นเอง
อืมใช่ครับ
โอเคอันนี้ก็คือเป็นปุ่ม นั่นไงเป็นปุ่ม DJ แบบที่ผมบอกนะครับถ้าอยากได้เสียงอื่นต้องไปเลือกใน JBL Control ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วอันนี้ก็คือเลือกสถานะนะครับว่าจะใช้เป็น Bluetooth USB หรือ aux นะครับก็เลือกเอานะครับผม
เลือกซอส
ซอสใช่เลือกซอสมันเดี๋ยวมาซอสมะเขือเทศหรือว่าจะซอสพริก
ไม่ใช่ครับซอส audio ซอส
โอ้ audio source นะครับผมหรืออันนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้ก็คือเป็นปุ่ม
ครับ
play หรือ stop ด้วยในตัว
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็เป็น bass boost นะครับผม
เบสนี่ก็มี2ระดับก็คือไว้
คือ
เพิ่ม boost เสียงเบสอะ
ขั้นแรกก็คือจะยังไม่เยอะมากขั้น2นี่ก็คือเต็มพิกัดแล้วก็ขั้น 3ก็คือหยุด
เป็นพิกัดเลยแบบ ใช่ใช่
ปิดนั่นเองโอเค
ใช่ ครับสำหรับสเปคนะตัวลำโพงเนี่ยเขาจะมี2แบบก็คือตัวแรกเนี่ยเป็นวูฟเฟอร์ขนาด
ใช่
6.5 นิ้ว2ตัว
2ดอกก็คือบนล่างนี้
ใช่แล้วก็ ถูกต้องครับแล้วก็เป็น
ครับผม
tweeter
Tweeter คือตัวเล็ก
ครับ tweeter เนี่ย 2.5 นิ้ว2ดอกเป็นตัวเล็กอยู่ข้างบน 2อัน
อยู่ข้างบนแต่ข้างล่างไม่มี
คู่กัน ข้างล่างไม่มี
โอเค
ครับ Output Power ของเขาเนี่ยได้ถึง 240 วัตต์ครับ
ใช่
ตอบสนองความถี่นะครับจะอยู่ที่ 45 เฮิรตซ์ถึง 20 เฮิรตซ์เขามีมาตรฐาน IPX4 ด้วยก็คือป้องกันละอองน้ำจากทุกทิศทางเลย
กันได้แค่แบบละอองฝุ่น
ใช่กันได้แค่ฝุ่นละอองเล็กๆเวลาใครที่ไปปาร์ตี้ บริเวณชายหาดหรือสระน้ำเนี่ยก็เอาไปใช้ได้ครับไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยโดนน้ำแล้วจะเสียอะไรเงี้ยใช่โอเคเดี๋ยวให้ดูไฟกันก่อนนิดนึงไหมเปิดไฟให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
ใช้ได้โอเค มันจะพัง โอเค คือทุกโหมดเนี่ยจะวิ่งตามจังหวะเสียงเพลงหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็คือกดที่เป็นรูปพระอาทิตย์ที่ผมไปดูในข้างต้นเมื่อกี้ที่อธิบายข้างบนที่เลือกไปนะครับ
อืม ครับ
ก็กด1ที่นี่โหมด1ก็จะวิ่งเป็นวงกลมโหมด2โหมด 3โหมด4โหมด4ก็จะวิ่งอย่างนี้โหมด5ครับผมแล้วก็ปิด
อืม อ๋อ ครับ
ก็ถ้าสมมุติเราจะเปิดแฟลชเนี่ยแล้วก็กดค้างที่พระอาทิตย์ค้างไว้นะครับกดค้างแล้วแฟลชก็จะกระพริบ
อืม
โอเคถ้าอยากปิดแฟลชก็กดค้างไว้
กดค้างไว้
แล้วมันก็จะเลิกกระพริบแต่ว่าถ้าคุณมี JBL Control ในโทรศัพท์อยู่แล้วเนี่ยสามารถเปิดปิดได้เลยแล้วก็เลือกสี RGB ได้เองตัวมันสามารถเลือกสีวงแหวนเนี้ยเป็นระบบ RGB ก็คือเลือกสีได้เองตามใจชอบจะสีไหนก็ได้ใช่
อืม คือต้องไป assign ในแอปพลิเคชันอีกที
10,000 3,016 8 ล้านสี
โอ้ขนาดนั้นเลย โอเคมีอีกที่หนึ่งที่ลืมพูดไปนิดนึงก็คือไอ้ช่องด้านบน
ช่องด้านบนคือช่องใส่
เนาะ
iPad หรือโทรศัพท์ก็คือเหมือนสามารถร้อง
ครับ
Karaoke ได้เลยอ่ะ
เอา iPad มาตั้งปุ๊บเปิดโปรแกรมคาราโอเกะ
ปึ๊บใช่ แล้วก็เสียบไมค์จากด้านหลังเข้าไปแล้วก็ร้อง
เสียบไมค์
Karaoke ได้เลย
ร้องได้เลย
ปรับเป็น Echo ให้เป็นเสียงแบบพี่เป้าก็ได้ เดี๋ยวต่อไปเราให้ฟังเสียงเพลงกันดีกว่า
ครับ ได้เลยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันโดยใช้ไมค์
โอเค
RTA จับครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้มาฟังของจริงมากกว่าในการประกอบการตัดสินใจซื้อแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
JBL ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วล่ะ
เรื่องเสียงครับไม่ต้องห่วงเลย
<laughs> เรื่องเสียงไม่ต้องห่วงใช่ครับผมเดี๋ยวไปฟังกันเลย โอเคท่านผู้ชมได้ฟังเสียงเสร็จแล้ว
เสียงเขาก็คือแบบโอ้โหตามแบบฉบับของ JBL เลย
ใช่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็เบสแน่น
ใช่ แน่น โอเคเบสแน่นเดี๋ยว
ถูกใจโดนใจแน่นอน
boost เบสได้อีกคือ boost เบสได้2ระดับคือแน่นเข้าไปอีกสำหรับคนที่เอาไปใช้ในงานปาร์ตี้กำมา
ใช่
20,000 มีทอน
มีทอน
100 เดียว
ครับ100 เดียว
ใช่
ครับ ก็คือถือว่าเป็นราคาที่ผมว่าสมราคาแล้วแหละนะ
สมราคาตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวเท่าผมเนี่ยดูดิเห็นไหมแต่ไม่ใช่มันมีโต๊ะรองนะไม่ใช่จะสูงเท่าผม
ครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งจากพื้นนะ
ใช่
นี่ตั้งบนโต๊ะนะครับ
ใช่ครับผมถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับทักรายละเอียดได้ที่ไหนครับคุณนัท
ก็สามารถมาดูรายละเอียดได้ครับในเว็บไซต์ audiocity.co.th นะครับหรือว่าถ้าสนใจจะสั่งซื้อได้เลยนะครับ
สแกน QR Code
สแกน QR code ที่ล่างหน้าจอเลยครับ
ได้ที่ หน้าจอตรงนี้นะครับผม ใครที่อยากดูตัวจริงนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่มาลองมาฟังได้ที่นะครับที่สายไหม85
ครับ
แล้วก็ CDC เรียบด่วนรามอินทรานะครับผมสามารถเข้าไปฟังได้เลย
ใช่มี2สาขา
ใช่ครับผมมี2สาขา
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเค ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ